สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังหน้าโรง
Welcome everyone to หนังหน้าโรงค่ะ
โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา
Today we are going to
เขาอิน English อะไรขนาดนั้นน่ะ
วันนี้คือต้องภาษาอังกฤษเลยเหรอหรือยังไงอ่ะ
Of course.
เออ
Today we international.
ที่เราเปิดมาเป็นแบบว่า speak English แบบนี้ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มาแบบว่าธรรมดาเรียบ
ไม่ธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดา
ๆ เหมือนที่
ไม่ธรรมดา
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 ที่บอกว่าวันนี้ไม่ธรรมดาเพราะวันนี้เป็นคลิปพิเศษมากๆ เพราะว่าพวกเราจะมาเลือกฉากมา react
แต่ละคนก็คือจะแบบมี favorite scene ของตัวเองอะไรเงี้ยเราจะมาแบบมันพูดเป็นภาษาไทยแล้วถ้าเกิดเราจะแปลให้มันเป็นภาษาอังกฤษ
อย่า เออ
เราจะทำได้ไหม
Can you enjoy? Can you enjoy? Can you enjoy? Can you enjoy?
โอลิลาตาแปะ
โอ
โอลิลาตาแปะ โอลิลาตา
ทุกคนสิบนาทีข้ามเลย
และซีรีส์เรื่องโปรดที่เฮงเลือกมาวันนี้ก็อยู่ในช่วงบรรยากาศที่เขากำลังมาพอดี กับเรื่องกลรักรุ่นพี่เออ ฉากที่เฮงเลือกมาก็คือฉากที่พี่วีมาห้องน้องมาร์คมาขอเข้าห้อง ที่เลือกฉากนี้มาเพราะว่าคิดถึงเสียงน้องมาร์คเสียงพี่วอตอนที่น้องมาร์คพูดกับพี่วี
จะเป็นยังไงก็ต้องไปแบบ react อีกครั้งนึงนี่ลืมไปแล้วนะ
เอ้ย
อุ้ยทำไม
สองปีที่แล้ว
มาร์ค
ดูดิคิดถึงเสียงอ่ะ
อยู่เป็นเพื่อนกูก่อนได้ไหม
อืมออนออนนีคิดคิด
ผมว่าเรามาคุยกันจริงๆจังๆสักทีเถอะ
อืม
นานเหมือนกันเนาะ
วีหน้าหมาหง่อยมากกูชอบ เออเออแค่อยากเข้าห้องเขาอืมนี่ก็ดีใจแหละลึกๆน่ะ
อึบไว้อึบไว้
อืม
เออ
มีอะไรวะ
เขาดูเขินๆเหมือนกันนะ
อย่ามาทำเป็นไม่รู้
ผมมาตั้งใจดูอีกรอบนึงอ่ะ
วันนี้กูเหนื่อยมากเลยอย่าเพิ่งคุยได้ปะ
เรากรี๊ดกันกับตายเหมือนกันนะตอนนั้นนะ
ขอซบหน่อย
ยังคงรักเธอไม่เคยจะเปลี่ยนแม้วันนี้ ฉันไม่มีความหมายอะไร ที่อยู่อย่างนี้จะเป็น แค่เพียงความรักที่ไม่
ที่เป็นบ้าอะไรเนี่ย
ค่าเมื่อเศษ
ขอโยนลูกแป๊บนึง
ที่จะเป็น
เออ
แค่นี้เลย
ที่
แค่อยากพักพิง
รักเธอตลอดไป
อะไรฉันง่วงก็เข้าไปนอนเดี๋ยวผมจะไปเรียน
เขาได้วัน on แอร์ยัง เธอได้วัน on air ยังยังเนี่ย
อยู่เป็นเพื่อนกูหน่อย
ใครจะไปไหว
เป็นเราลาออกจากมหาลัยมาอยู่กับเขาเลยอะ
จริง
ไม่ไปเรียน
นะ
สักวัน
อยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อนนะครับ
นะครับ
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
เขาดูไม่ไหวนะ นี่หมับหมับปากกันมาแล้วเอ้ยในตำนานนะ
ในตำนาน
ในตำนานนะ kiss scene ในตำนานนะเนี่ย มือมือมือฉันไม่มีความหมายจินตนาการภาพตัวเองตอนดูครั้งแรกไม่ออกเลยอะว่าตอนนั้นกรี๊ดตายแค่ไหนอะ
จริง
เส หน้าหน้าหน้า
หูแดงเลยอะ
อยู่กับผมอ่ะ
อืม
อย่าคิดถึงเขานะ
อย่าเยอะพอมาอย่าคิดถึงเขานะ
เฮ้ยดีอะ
เลิกกับเขาเอาเท่าไหร่ฮะ อันนี้เสริม อ่ะ อีกสักหนึ่งเหรอ
หนึ่ง
อีกสักหนึ่งเหรอ เออเอออก็คือประโยคเด็ดประโยคที่ว่า
เอ อยู่กับผม อย่าคิดถึงเขานะก็จะมาลองแปลเป็นภาษาอังกฤษดู
อ่ะลองดู
ตั้งแต่
อยู่กับผม
อ่ะ
Stay
แฮ
with แฮ Stay with me
เออ
Don't miss him
เฮ้อ
เออแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวไว้ท้ายคลิป
ของพีค
อ่า
ยังไง
ของพีคนั้นจะเป็นฉากไหนไปไม่ได้ ซีรีส์ KinnPorsche อี พี ที่ หก นั่นเอง ก็คือเป็นฉากที่คุณคินเนี่ยบอกให้พอร์ชหนีไป
อ่า
แล้วก็จะบอกกับที่บ้านว่าเออพอร์ชแบบหนีไปตายแล้วตายหายอยู่ในป่าไปแล้วอะไรเงี้ยเพื่อให้พอร์ชได้แบบว่าไป
อ่า อิสระเหรอ
ใช่ได้เป็นอิสระเป็นการแบบปล่อยนกออกจากกรง
มึงหนีไปซะ
อืม
โอ้ยสะเทือนใจอ่ะ
กูจะบอกทุกคนว่ามึงตายในป่า มึงจะได้กลับไปอยู่กับน้อง ได้เปิดร้านเหล้า อย่างที่มึงฝันไว้ไง
ร้องไห้เลย ก็คือแบบว่าคุณคินก็บอกให้ไปเนาะ
อือหือ
อันนั้นก็น่าจะใช้คำว่า leave ทำไมล่ะ leave
มึงหนีไปซะ
ก็ต้อง leave
เออ
อืม
กูจะบอกทุกคนว่ามึงตายในป่า
I will tell everyone that you die in the wood.
มึงจะได้กลับไปอยู่กับน้อง
You will back stay with your brother.
เออได้
Your bro.
เยอะมาก
ได้เปิดร้านเหล้า
Open open the bar.
มึงฝันไว้ไง
That you that that you dream to เอ้ย dream
ดีไม่ใช่ก็ได้มั้ง
เออ that
That you dreams.
อ่ะขอดูซิ
อ่ะ
ขอดูซิ
มึงหนีไปซะ
อันลีฟ
Get ing
กูจะบอกทุกคนว่ามึงตายในป่า
อ่าถูกนะ I will tell everyone you die in the woods.
อ๋อไม่ต้องมี
มึงจะได้กลับไปอยู่กับน้อง
So so
ต้องมี so ด้วย
So you can go back to your brother.
ได้เปิดร้านเหล้า
Get to open the bar.
เออได้เปิด
เหล้า
Get to open a bar.
อย่างที่มึงฝันไว้ไง
Just like
you've always dreamed
อ๋อ dream of
อ๋อ just
ไม่ใช่ dream อย่างเดียวนะ
dream of
เขาแบบถ้าเป็นไทยอ่ะมันรวบได้
อืม
แต่ถ้าเป็นอังกฤษอ่ะคือมันจะต้องแบบมี
ใช่ อันนี้ก็
คำคำเชื่อม
อันนี้ก็เป็นแบบก็เหมือนที่เธอ
เออ ต้องมีคำเชื่อมประธานกริยาอะไรเงี้ย
ฝันมาตลอด
แต่ถ้าเกิดคนไทยกันเองอ่ะมันก็จะมีความแบบ
อย่างที่มึง
รวบคำเออ
อันนี้มันเล่าไงเขาเรียกว่ามัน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 ไม่ได้
ต้องเล่าด้วย
เขาเรียก story มันไม่ได้มีแค่ประโยคเนี้ย
แค่นี้
มันมัน
มันมีเรื่องราวก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยเออมันมีคอนเทนต์มันอยู่
อย่างที่เธอคิดไว้อะไรอย่าง เงี้ย
Just like you always dreams of
นักเรียนพีคไม่เป็นไรพี่พีค
เดี๋ยวท้าย
ท้ายคลิปเย้ผ่านไปแล้วทั้งหมด สอง เรื่องนะคะ Next level yeah จำกุมกันกันกินกินกันของฉันเรื่องนี้เป็นเรื่องซีรีส์แบบว่า fever ที่แบบว่าสร้างกระแสไปทั่วบ้านทั่วเมืองเป็น Talk of the Town เพราะเราคู่กัน Together the Series
ไบร์ทวิน
ใช่หรือว่าคั่นกูที่แบบว่าเป็นกระแสฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองโดยเฉพาะซีนนี้นะ
นี่ในตำนาน
เพราะต่อจากนี้กูจะจีบมึงจริงๆละ ลองไหมลองมาเรียนรู้กัน มึงยังไม่ต้องชอบกูมากก็ได้เว้ย
เอ็นดู
ดูสายตาดิ
แค่เปิดใจให้กันก็พอ ลองไหม
ลองไหม ภาษาอังกฤษก็คือคำว่าลองคือ try ใช่ไหม
เออ
T R Y try
อุ๊ยสะกดได้เหรอ
ก็เป็น
ลองมาเรียนรู้กัน
ลองมาเรียนรู้กัน Try to know each other.
อ่า at least you try อ่ะได้อ่ะเราลองเติ้ลภาษาอังกฤษไม่ไกลเกินเอื้อม
ได้อยู่นะ
มึงยังไม่ต้องชอบกูมากก็ได้เว้ย
เอ
เอออ่ะมึงยังไม่ต้องชอบกูมากก็ได้เว้ย
อ You
อ่ะฮะ
uh, don't
เออ
Like me now.
ถ้าเกิดสมมติจะใส่คำตรงกลางก็ you don't อะไรต้องอ่ะ
You don't need to like me now. You don't need to like me.
เธอเป็น energy มัน
ไม่มันเหมือนเดินมันเหมือนสารวัตรเดินไปอย่างเงี้ยไม่ต้องชอบตอนนี้ก็ได้นะเนี่ย
แค่เปิดใจให้กันก็พอ
อ่ะ
Just the way you are คิดไม่ออกขอเพลงบรูโนมาเลย
Your smile
ไม่ใช่ Just open your heart to me.
เออเข้าข่ายเข้าข่าย
Just just open your heart to me.
โอเค ไม่เป็นไร
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
ไทยคลิปผ่านไปแล้วหมด สาม เรื่องคาดหวังเรื่องสุดท้ายเลย
ใช่
Hello Interfans, my name is Andrea. I love you. <laughs> มันเป็นคลิปไวรัลจากละครที่รีเมค
เฮ้ย
เออ เรื่องหนึ่งฉันเชื่อว่าทุกคนรู้ว่ามันคือเรื่องอะไร ดิน น้ำ ลมไฟ
อ๋อ เรื่อง
Baby ซาตาน
ธิดาซาตาน
ธิดาถูกต้องตัน
เออธิดาซาตาน
Lady ซาตานธิดาซาตาน
เย่ทางใสพรุ่งนี้จะขยี้อยู่ให้แหลก คอยดู
ท่านใส I will destroy I will destroy you. ฉันจะทำลายล้างเธอ ฉันจะขยี้เธอ I will ruin your life. ท่านใส tomorrow I will ruin your life in pieces.
เออ
ฉันภูมิใจแล้ว ฉันว่าฉัน โอเค ฉันผ่าน
เออ แต่พวกเราน่าจะต้อง take คอร์สเสริมกันหมดก็ต้องบอกว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้เราได้ฝึกฝนภาษาอังกฤษ แต่ทุกคนวันนี้หนังหน้าโรงมาขนาดนี้ถึงจุดนี้แล้ว มันไม่ได้มีแค่ตัวช่วยนี้ตัวช่วยเดียว
ใช่
อ๋อลิ้นพันกันเลยเห็นไหมเริ่มพูดภาษาอังกฤษได้แล้ว ภาษาอังกฤษมันก็เป็นอีกหนึ่งวิชาที่เป็นแบบว่า skill พื้นฐานทำให้เราแบบว่าได้ใช้ชีวิตในประจำวันได้คล่องแคล่วมากขึ้น
ใช่ และสิ่งที่เราจะนำเสนอให้กับทุกคนดูในวันนี้ มันไม่ใช่มีแค่วิชาภาษาอังกฤษอย่างเดียว มันยังมีวิชาอื่น ๆ อีกมากมาย ที่อยู่ใน
Monkey Everyday
Self Learning Platform ที่ผู้เรียนสามารถเข้าถึงได้ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื้อหาครอบคลุมหลายระดับหลายวิชา ทั้งคณิต วิทย์ เคมี ฟิสิกส์ ชีวะ ภาษาอังกฤษ ไทย สังคม พิเศษสุด เซตและความถนัดแพทย์ กสพท รวมทั้งติวเพิ่มคะแนนสอบ ตะลุยโจทย์ โอเน็ต แกดแพดเก้าวิชาสามัญคลังข้อสอบเก่าย้อนหลัง พร้อมเฉลยแบบละเอียดมากที่สุด และมีระบบวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนในตัว แบบประเมินผู้เรียน เพื่อวางแผนการเรียนให้เหมาะสมกับเป้าหมายของแต่ละคนที่สุด
อ่าเข้ามาหน้าแรกอู้สีสันสดใสนะคะ
เอ
เออข้างบนข้างบนที่เป็น banner เนี่ยก็เป็นการบอกว่าฟังก์ชันมีฟังก์ชันอะไรบ้างต่างๆนะคะ
คอร์สเรียนต่างๆ อุ้ยมีหลายวิชาพี่เติ้ล
ใช่
คณิตอังกฤษ วิทย์ ฟิสิกส์ เคมีชีวะภาษาไทยสังคม แพทหนึ่ง Math โอ้
S A T Math S A T
S A T โอ้ Math กับ Eng ก็มีคณิตศาสตร์มหาลัยก็มี
พอเรียนปุ๊บใช่ปะ
อ่า
พอเรียนปุ๊บ
ทบทวน
ก็มาที่ห้องสมุดมาทบทวน
ใช่
แล้วก็มาทำข้อสอบเก่า
อุ๊ยคลังข้อสอบ
เออ
ประถมปลายมัธยมต้นมัธยมปลาย
ว้าว
เอาจริงนะ เอาจริงนะ ถ้าเราไปทำของมัธยมต้นบางทีเราอาจจะผิดก็ได้
ใช่
ตอนเนี้ย
เออ
นึกออกปะ
ใช่กลับไปแบบว่าฝึกฝึกกันได้เนาะอ่ะลงมานิดนิดลงมานิดนิดคอร์สเรียนตอบโจทย์ที่สุด จัดคอร์สตามเป้าหมายบวกไลฟ์สไตล์เออก็คือแบบออกแบบมาให้หมดแล้วถึงอ่าไลฟ์สไตล์ของเราในปัจจุบันว่าอ่าเด็กต้องการอะไรเออแล้วจะอยู่แบบไหนถึงจะอยู่ได้นานที่สุดอะไรอย่างนี้ เออ
สถาบันกวดวิชาที่คุ้มที่สุด
อ่า
เพราะว่ามีทั้งวิดีโอมีแบบฝึกหัดป .สี่ ถึงม หก
ใช่
แล้วก็มีทุกวิชาทุกสายการเรียน จ่ายครั้งเดียวเรียนได้ทั้งเว็บ
คือลองคิดดูว่าถ้าอ่าเราอยากกลับไปทบทวนอ่าเนื้อหาที่แบบว่ามันแบบเก่ามากๆเนี้ยเราต้องใช้หนังสือทั้งหมดกี่เล่ม
อืม
แต่อันเนี้ยมีโทรศัพท์เครื่องเดียวหรือว่า
ใช่
มีคอมเขาบอกว่านี่คือคลังข้อสอบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะคะ
iPad
อืม
เออ เคลมเลยมีหมดเลย มีข้อสอบทุกแบบทุกชนิด
เฉลยละเอียด
เอออันนี้จริง
วิเคราะห์จุดที่ควรแก้ จัดอันดับหนึ่งคลังข้อสอบ
โอเค เรามี account แล้วทุกคนเราจะเข้าไปลองเรียนภาษาอังกฤษดูนะคะ
เด็กชายเกียรติคุณบุญเย็น
เฮ้ยเธอมันก็คืออย่างนี้เลย เป็นเนื้อหา
เออ
grammar ระดับ beginner
เธอมีเป้าหมายในการเรียนด้วยเว้ย
เออว่ะ
อืม
และชอบตอนที่แบบว่ารูปแบบหรือหน้าตามันอะ
มันง่ายเนอะ
ดูง่ายแล้วมันดูแบบว่าเข้าใจง่ายมันไม่ซับซ้อนอะ
จริง
แล้วมันดูแบบจัดหมวดหมู่ได้ดีอะ
ใช่
พอเราเลือกหลักสูตร
อืม
เลือกวิชาที่เราอยากเรียนได้แล้ว เลือกเนื้อหาที่เราอยากเรียนแล้วเนี่ย เข้ามาก็จะพบเจอกับวิดีโอที่
ใช่
เป็นวิดีโอสอน
เออ
แต่ก่อนที่จะเปิดวิดีโอสอนเขามีชีตให้ดาวน์โหลดฟรีด้วย
อยู่ข้างล่างนี่เลยใกล้ๆ
เหมือนเรียนควบเขาเรียกว่าเรียนควบคู่กันไปกับวิดีโอเลย
ใช่ ปริ้นชีตออกมาเลยแล้วก็มาเรียนกับครู
ถูกต้อง
เอออ่ะอย่างที่พวกเราเลือกกันมาวันนี้ก็คือเรื่อง common noun and
ใช่ proper noun
proper noun ก็คือนามทั่วไปกับนามเฉพาะเจาะจง เราไปเรียนไหม
สวัสดีค่ะ ในชุดนี้เราจะเรียนเรื่อง Pre-Intermediate Simple Present Tense ในหัวข้อ Part of Speech for Simple Present
ครับ
วิดีโอชื่อ Common Nouns and Proper Nouns
เราสามารถถ้าฟังไม่ทันก็สามารถย้อนกลับมาได้ สิบวิ
ใช่
สิบวิได้นะคะ
เริ่มเริ่มเลยก็ได
ย้อนใหม่
เอ้ อ แล้วก็มีสามารถ speed ได้ด้วย
speed ได้ด้วย
หรือว่าให้คุณครูพูดเร็วพูดช้าได้เลย แล้วเสียงคุณครูก็คือน่าฟังมาก
เออ
อืม เราจะบอกเลยว่าถ้าอยู่ในวัยเรียนไม่มีไม่มีอะไรที่ต้องทำมากเกินไปกว่าการตั้งใจเรียนหนังสือ
อืม
นั่นหมายความว่าแค่เรียนยิ่งเรียนยิ่งได้ ยิ่งอ่านยิ่งได้ เพราะว่าการเรียนคืออะไรการเรียนคือการสอบ ตราบใดที่เรายังหนีไม่พ้นระบบการสอบเราก็ต้องอ่านก็ต้องท่องก็ต้องเรียน
อืม
เออ
เออ เว็บไซต์เนี้ยดีมากเลยนะ ฉันอิจฉาเด็กรุ่นนี้มากเลยนะ พอรุ่นฉันไม่มีนะ สมัยก่อนก็คือระบบที่มันเป็นสตรีมมิ่งก็คือมันยังไม่ได้แบบว่าแข็งแกร่งขนาดเนี้ย
เออ
ไม่ได้แบบลื่นไหลปื๊ดไหลปื๊ดขนาดเนี้ยเข้าใจ
เออ
feel ปะ
อ่ะ เราเรียนแล้ว
เออ
ทีนี้ยังไงเราต้องมาทำข้อสอบกันไหม
ลองไหมประถมไหมมือ
ประถมไหมอ่ะ
ไหนลองพูด
เฮ้ยหก
อ่ะสิ่งที่เราจะเข้า
จับเวลา นี่ไง
แกมมาโอเคต้นไปเลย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 
มา fill in the blank with correct เราทำสักข้อสองข้อพอเนาะ
เออ Paul is a chef
Paul is a chef. He
จุดจุดจุด
the, from England. He loves cooking. At the moment he some bread and tasting some soup in kitchen.
ตัดช้อยอันนี้ไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่
เออ
สี่ห้าไม่ใช่
He
หนึ่งกับสาม
he come he come from England. He at the moment he bakes
ต้องมี S
he comes
ต้องมี S
ต้องมี S ทั้งคู่
เออหนึ่งกับสาม
อ่ามาไปตอบเติ้ลไปตอบ
อ่ะ
หนึ่ง
ตอบ
อ่ะ
เติ้ลกลับไปตอบหนึ่งเฮ้ยสนุกเหมือนกันนะ
หนึ่ง
ตอบ A เหรอ
เปิดอีกหน้าหนึ่ง
ใช่ A
อ่ะขอดูเลยได้ไหม
อ่ะ
ว่าคือ
เอ้ยเอวะมึงไม่ใช่ใช่
อ่ะผิด
ไม่มันไม่มี S มันต้องไม่มี
ผิด
S ว่ะ
หรอมันต้องเติม S หรือเปล่า
อ่ะดูเฉลยเอาเขามีเฉลยให้อุ้ยเฉลยดีมาก
อ๋ออันนี้อันนี้
He is baking song ใช่
comes
he
อ๋อ
at the moment
อันนี้ถูกแล้วเพราะพอเป็นเหตุการณ์จริงเป็น
ใช่ he comes
sim simple อันนี้ถูก
at the moment he is bake he's
ไฟ ช่องที่สองคือ
is baking. Paul is a chef. He comes from England. He loves cooking. At the moment he is baking some bread and tasting some soup in the kitchen.
อ่าตอบข้อสามนะอุ้ยดี
เออ
ใช่
เนาะเฉลยแล้วมีเหตุผลให้ด้วย
เออ
ถ้าเราแบบว่าตอบผิดหรือว่าเราตอบถูกเนี้ยแล้วก็สามารถเข้าไปดูได้เพราะช่องแรกพูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นความจริง
ใช่
คือพอมาจากประเทศอังกฤษจึงใช้
อืม
simple present tense โดย he เป็นประธานเอกพจน์ verb จึงต้องเติม s
อืม
ส่วนช่องที่ สอง พูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นมีคำบอกเวลาคือ at the moment ในขณะนี้จึงใช้ present continuous tense โดย he เป็นประธานเอกพจน์จึงต้องใช้กับ is อุ้ยดีอ่ะ
เออเฉลยครบถ้วนนะ
เออตอบผิดก็ยังมีแบบอะไรให้ด้วยอ่ะ
มันดูมีแบบมันดูมีเหตุผลในการที่เราตอบผิดอะหมายถึงแบบว่า
ใช
เอ่อ
เราจะได้รู้ว่าเราผิดตรงไหนอะไรเงี้ย
พี่เป็นครู
ทบทวนเนื้อหาได้ด้วยนะ
ระบบคำนวณคะแนน tcas อัปเดตที่สุด
เออ
เออ
เออ จากผู้ใช้งานจริงเออ
ใช่ มีวางแผนด้วยอ่ะ
มีวางแผนด้วยวางแผน
ต้องแผนทีแค
อ๋อ
tcas
ส
ถ้าเป็นถ้าเป็นปีเราก็คือแบบ admission
ใช่
ที่แบบจะมี
เออ
ลองคะแนน
เว็บเออแบบว่าลองกรอกว่าเกรดเท่านี้เอ่อโอเน็ตเท่านี้ แพทเท่านี้เราจะสามารถแบบไปเข้ามหา
ใช่
อะไรไหนได้บ้าง
ลัยอะไรได้บ้างหรือว่า
เออ
อืม
คณะที่เราสนใจเนี่ยคะแนนเราถึงเกณฑ์ไหมอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นฉันว่า
อืม
เอ้ย
เพราะว่าตอนเนี้ยเด็กไม่ได้ใช้ admission แล้ว
ใช่เขาใช้
ใช
เขาใช้
ทีแคส
่
tcas
อื
แล้ว
อืมอุ้ยก็ทันสมัย
ม ใช่ มีวางแผน
เออ
tcas ด้วย
อ๋อเป้าหมายอะ
จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เลยคณะอะไรนิเทศศ
นิเทศศาสตร์
คณะ
าสตร์
วิทยาศาสตร์
นิเทศศาสตร์
คะแนนสู ง
สาขาวิชา
อ่าใช่
คณิตไปเลยมึงคณิต เลือกสอบคณิตไปเลยแพทหนึ่ง
อ่าเลือก คณิต
เริ่มวางแผน
นี่อ่ะต้องทำอะไรให้ได้เท่าไหร่
อืม
นี่ เกณฑ์
เกณฑ์นะคะจี
โอ้
แพท สองจุดเจ็ดห้า
คือเกรดรวม
ใช่ แกด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แพทหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
เขาก็จะแนะนำไงว่า สมมติ แกด เชื่อมโยงใช่ไหมมี ร้อยห้าสิบ คะแนนต้องทำให้ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ
อ่า
ขึ้นไปถึงจะถือว่าเข้าข่าย พออันที่สองก็คือ แกด อิงมันมี ร้อยห้าสิบเขาก็ขอ
อ่าฮะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือต้องทำให้ได้ หนึ่งร้อยสิบ
อืม
คะแนนขึ้นไป
แรงมาก
แล้วเราเลือก แพท หนึ่งมาก็คือเลือกสอบวิชาคณิตศาสตร์ แพท หนึ่งคะแนนเต็ม สามร้อยจะทำให้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ สองร้อยสามสิบคะแนนแล้วมึงรู้ไหม คะแนนคณิตกูได้เท่าไหร่ตอนนั้น สามสิบเอ็ด
อืมพอๆกัน เพราะว่ามั่วหมดเลย
ใช่
อืมเกณฑ์ขั้นต่ำนะคะ จี แพท ต้องได้มากกว่าหรือเท่ากับ สองจุดเจ็ดห้า แกด ต้องได้มากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แพทหนึ่งต้องได้มากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้ยเขาบอกเกณฑ์ด้วยนะ แต่แต่ละคณะแต่ละสาขามันก็จะมีเกณฑ์ของเขาอะเนาะ
ใช่ มีการบอกคะแนนย้อนหลังด้วยว่า คะแนนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่ำสุดคือจากคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย เนี่ย เจ็ดสิบสอง
เออ
อืม
ไม่แล้วคือ
พัฒนามาเรื่อยๆนะ
เออแล้วเกณฑ์ก็คือแบบ
อืมมันจะ
พุ่งมาเรื่อยๆเลยเนาะ
แล้วก็มีทีมวิชาการตอบไวที่สุด นั่นก็คือพี่จ๋อ
แน่เลย นี่ข้างๆ
เออ
ข้างๆ ไอคอนข้างๆ
ใช่
มีข้อสงสัยถามได้เลย
ตอบไวในหนึ่งนาทีนะคะ Monkey Everyday ก็คือเป็นแพลตฟอร์มเรียนออนไลน์แบบการเรียนรู้เฉพาะบุคคลที่รวบรวมทุกรูปแบบของการเรียนออนไลน์ไว้ที่เดียวนะคะ
สวัสดี
ก็คือเป็นการเรียนออนไลน์ที่ดีที่สุด
อุ้ยเขาเคลมมาเลย
ใช่ นี่คือแบบว่าเว็บไซต์เรียนออนไลน์สามประจำบ้านนะ ทุกบ้านต้องมีไว้เรียน
ใช่
เออ เราแนะนำเลยน้องๆ หนังหน้าโรงเราเนี่ยเป็นเด็กวัยเรียนเยอะมาก
ถูกต้อง
หนูต้องมีเว็บไซต์นี้นะ นอกจากที่หนูเข้า YouTube ดูหนังหน้าโรงแล้วหนูต้องเข้า Monkey Everyday นั่นหมายความว่าหนูต้องเข้าทุกวัน
ใช่
เออ เข้าไปหมั่นศึกษาเรียนรู้ทุกวันนะคะ พูดมาขนาดนี้แล้ว เออ เราก็อยากเชิญชวนคนที่แบบว่าสนใจหน่อย มาทดลองเรียนฟรีกันได้เนาะอย่างที่บอกทดลองเรียนฟรีมีทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่แบบว่าอยากสมัครเรียนคอร์สที่น่าสนใจนะคะ ก็มีโปรโมชั่นโดยการแบบว่ากรอกโค้ดตามนี้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นแพ็กเกจหนึ่งเดือนเนาะ
ใช่
ลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคนจาก เก้าร้อย บาทเนี่ย เหลือเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
และบอกเลยว่าจำนวนจำกัดร้อยสิทธิ์เท่านั้น
ต้องรีบแล้ว
ต้องไวนะ
เออ
แล้วถ้าเกิดน้องๆ ไม่อยากตกเทรนด์พลาดข่าวสารเกี่ยวกับการศึกษานะ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามทุกช่องทางของ Monkey Everyday ได้ ไม่ว่าจะเป็น
Facebook Twitter ไอ จี
หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ของเขาก็ได้
อ่าฝากไว้ด้วยนะครับ เออ แล้วก็ฝากหนังหน้าโรงของเราด้วย เหมือนเดิมถ้าแบบว่าอยากดูคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกด วันนี้พวกเราขอตัวไปเรียนออนไลน์กันนะคะ สวัสดีค่ะ Monkey Everyday.